สำหรับในงานนี้นะครับ ก็พระเอกของเราก็จะเป็นนี่ครับ MateBook ตัวของ สิบสี่ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีรีวิวออกมากันเร็วๆนี้กับรุ่นของ Ryzen ห้า แต่วันนี้เราจะมาดูในเรื่องของ Ryzen เจ็ด นะครับ ซึ่งจะมีความโดดเด่นกว่าในเรื่องของ หนึ่ง ครับ คือ Touch Screen มันสามารถ Touch Screen ได้นะครับ ซึ่งเมื่อ Touch Screen ได้นั้นก็มีจุดเด่นก็คือว่าเมื่อเราเอามือถือของ Huawei นั้นมาแตะนะครับอ่ะสมมุติละกัน ก็นี่เป็นเครื่องส่วนตัวผมเองนะครับ เนี่ยสมมุติเราเอาวางไว้นะฮะ ปึ๊บ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันมีการเชื่อมต่อกัน พอวางเสร็จปุ๊บเนี่ย เนี่ยครับ มันเชื่อมต่อกันแบบนี้นะครับ แล้วคอมพิวเตอร์นั้นจะให้เรากด confirm ในการเชื่อมต่อกับตัวของเครื่อง ดังนั้นเมื่อเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บเนี่ย Huawei Share ก็จะทำงาน เราสามารถที่จะใช้งาน touch screen กับหน้าจอได้แบบนี้นั่นเองครับพอเราสามารถใช้ touch screen ได้เนี่ยเราสามารถที่จะกดอ่านอย่างนี้ได้ แล้วก็สามารถที่จะลาก เนี่ยครับ กดค้างนะฮะ เป็น tap and drop นะครับ hold and drop ปุ๊บ แล้วก็เราสามารถที่จะใช้งานนี้ลากนี้เลยนะครับ สะดวกมาก ๆ เลยนะครับสำหรับตัวของเครื่องตัว Huawei Share นะครับ ที่เป็น D อ่าเป็น อาร์ เจ็ด นะครับ ก็คือรุ่นของ สิบสี่ ที่เป็นตัวท็อปนะครับ นอกจากนี้ในตัวของย่านอื่น ๆ นะครับ Huawei ก็จัดมาให้เต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอที่สวยขึ้น เป็นกล้องที่ซ่อนอยู่ข้างใต้ และรวมไปถึงขุมพลังนะครับ เป็น AMD Ryzen เจ็ด ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ สี่แปดศูนย์ศูนย์สำหรับตัวของ Ryzen เจ็ด แล้วก็ สี่หกศูนย์ศูนย์สำหรับ Ryzen ห้า นะครับ โดยราคานั้นเปิดตัวมาเร้าใจมากนะครับ โดยเริ่มต้นอยู่ที่ Ryzen ห้า อยู่ที่ราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ และก็ตัว Ryzen เจ็ด ตัวนี้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่สำคัญคือน้ำหนักของเครื่องนะครับ เนี่ยผมถือปุ๊บเนี่ย คือน้ำหนักมันเบามาก แล้วก็สามารถที่จะให้คุณได้พกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกนะครับ ช่องเสียบต่างๆนั้นก็ครบครันนะครับ ก็มีทั้ง เอช ดี เอ็ม ไอ มีทั้งตัวของช่องเสียบหูฟัง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีนี่ครับ ยู เอส บี สามจุดสอง ทั้งสองช่องเลย ระบบสแกนนิ้วยังคงมีให้นะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดนั้นถือว่าดีมาก อันนี้เป็นแค่การรีวิวแบบ sample น้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อนที่เราจะมารีวิวกันเต็มๆ ซึ่งเมื่อไหร่ขอให้รอติดตามชมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแท็บเล็ตอีก สอง ตัวนั่นก็คือ MatePad T Series สิบ นะครับ ก็คือเป็นตัว สิบ นิ้วนั่นเอง อีกกลุ่มหนึ่งนอกจาก MateBook นะครับ ก็จะเป็น MatePad T Series นะครับ โดยเราจะเริ่มกับตัวแพงก่อนนะครับ ก็คือ MatePad T สิบ S โดย T สิบ S นั้นก็จะมาพร้อมกับขุมพลังคิริน แล้วก็หน้าจอที่ใหญ่ขึ้นถึง สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ความละเอียด H Full เอช ดี นะครับ แล้วก็มี Reading eBook Mode นะครับ เวลากดปุ๊บเนี่ย หน้าจอก็จะ soft ลงและเปลี่ยนเป็นขาวดำในที่สุดนะครับ เพื่อถนอมสายตา แล้วก็จะมีระบบถนอมสายตาอีกมากมาย แล้วก็มี Kids Corner มีขุมพลังที่ค่อนข้างเร็ว แล้วก็สามารถที่จะแบ่งการทำงานเป็น multitasking ได้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกคุณสมบัติของแท็บเล็ตตัวหนึ่งที่เรียกว่าดี แล้วก็สำหรับตัว MatePad T สิบ S จะมีให้เลือกทั้งหมด สอง รุ่นนั่นคือรุ่นใส่ซิมได้ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และตัวของที่เป็นรุ่นใส่ไม่ใส่ซิมได้นะครับ ก็คือรุ่น Wi-Fi ธรรมดาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อุปกรณ์เสริมมีเป็น cover นะครับ ก็มีมาขายให้ด้วยนะครับ แล้วก็พูดถึงรุ่นเล็กก่อนที่จะไปรับชมนะครับ รุ่นเล็กนั่นก็คือตัวของ MatePad T นะครับ สิบ นิ้ว ก็จะมีขนาดหน้าจอ เก้าจุดเจ็ด นิ้ว ราคาที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาและรูปลักษณ์ของมันจะเป็นอย่างไร ตอนนี้เรามาอยู่กับแท็บเล็ตรุ่นเล็กสุดนะครับ นั่นก็คือ Huawei MatePad T นะครับ ขนาด สิบ นิ้ว MatePad T นั้นก็จะให้แรมนะครับ อยู่ที่สองกิกความจำในตัว สิบหก นะครับ มีเฉพาะรุ่น Wi-Fi เท่านั้น หน้าจอ เก้าจุดเจ็ด นิ้วนะครับ มี Huawei Assistant หกจุดหนึ่ง ก็คือระบบเสียงนะครับ ความแตกต่างก็คือว่าคราวนี้จะได้ลำโพงคู่นะครับ ก็คือลำโพงอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ปุ่มกดต่างๆยังคงเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้รู้สึกจะไม่สามารถใส่ซิมได้นะครับ จะเป็นรุ่น Wi-Fi only ถ้าอยากได้รุ่นใส่ซิมได้ก็จะต้องเป็นตัวของ MatePad T สิบ S นะฮะ ข้อดีของมันก็คือมันยังลื่นไหลอยู่นะครับ ก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้ตามปกติอยู่นะครับ น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบา แล้วก็มีฟีเจอร์ที่ครบไม่ว่าจะเป็น Kids Corner การถนอมสายตาด้วยการรับรองจาก ที ยู Wireless นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆที่ค่อนข้างครบ แต่ว่าไม่สามารถใช้ปากกาได้นะครับ